มามันก็ย่างกลับมาก็ย่างกลับไปใหม่เด้อ
บ่บอกไว้ก่อน
ไปบอกเจ้าตั้งแต่
ใหญ่เลยพี่น้อง หน่ออวบๆเลยพี่น้อง ให้น้องนัดตัดค่ะพี่น้อง น้องนัดอยู่ฝั่งทางพุ้น ปาด เข้าเลย โอ้ ฟังเสียงคือกรอบนะ อ่อนๆเลยพี่น้อง
เก็บมานำบ่ล่ะ อันน้องใหม่
เก็บมาอยู่ค่ะ โอ้ อ่อนๆเลย พี่น้อง หน่อใหญ่ๆข้างในพุ้น น้องนัดส่องอยู่ทางพุ้น นัดหาข้างหมดเลย ปาด คืองามแท้
แดงมันอีหยังแดง
แกงหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ อ่อนๆ ต้มเรียบร้อย พร้อมแกงค่ะ เครื่องแกงพี่น้อง ฟักทองบวบ ใส่บวบใส่ฟักทอง แกงหน่อไม้หน่อไม้หน้าแล้งที่เราหามาเนาะพี่น้อง อ่อนๆอวบๆ นี่สิแกงหน่อไม้หน้าแล้ง หน่อไม้ป่าธรรมชาติเนาะ ซุมื้อเราก็สิมีแกงหน่อไม้ไฟ แต่มื้อนี้เราไปหาหน่อไม้หน้าแล้งมา เราก็สิแกงหน่อไม้หน้าแล้งสู่พี่น้องกินค่ะ ตำข้าวเบือใส่กับเครื่องพร้อมเลยค่ะพี่น้อง
มาใส่กางเกงก่อนเร็ว
ใส่ผักอีตู่ลงไปนี่ก็หอมแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย หน่อไม้อ่อนๆหน่อไม้หน้าแล้งเนาะพี่น้อง หน่อไม้หน้าแล้งเนี่ย ไปที่หนึ่งได้แกงหนึ่งก็ถือว่าหมานแล้วพี่น้อง แล้งแห้งฝนบ่ตกจักเทื่อ ที่แต่บ่มีไข่มดแดงมดแดง ก็บ่มีคือกันพี่น้องฝนบ่ตกมดแดงกัน ไข่ก็บ่มี นี่ เรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ โอ้เดือดแล้วพี่น้อง ว้าว แกงยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง
เฮ้ยเราต้องเป่ายิงฉุบกันก่อนไหม เราไม่ได้เป่ายิงฉุบกันนานแล้ว
แกงยามใดก็แซ่บยามนั้น
โอเค
อาหารแบบบ้านๆพี่น้อง นี่เสิร์ฟร้อนๆเลยพี่น้อง
โอเค เออแล้วเล่นกับผีเสือไปใส่ละ ทางเขาหรอก เออมันทางไว้แท้
หอมเลยพี่น้อง